ผมนัท Merchandiser ไม่ว่าจะของกินของใช้อะไรที่ขายดี เชื่อมือผมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะกาแตม Purchasing อยากได้อะไร ให้ดีลกับใคร บอกมาคำเดียว เดี๋ยวแตมจัดให้
Morning ค่ะทุกคน วันนี้น้องเป็ดเดินออกมาโชว์ตัวเต็มเลย น่ารักมากๆเลยอะ
ตาล Marketing นะคะ ใครที่อยากได้คอนเทนต์เด็ดๆ ปังๆ ต้องมาทางนี้ ไม่ตกเทรนด์แน่นอน
น้องนัท นี่สินค้าตัวอย่างอันใหม่ของเรามาถึงแล้วนะ
โอ้ของจริงดูสวยกว่าในรูปเยอะเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นสินค้า SME เพื่อสุขภาพด้วยลูกค้ากำลังสนใจเลยนะครับ
ใช่ นี่ดูสิ คนกำลังนิยมมากเลยนะ
เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมรีบติดต่อจัดซื้อให้เลยดีกว่า
ได้เลยจ้า
ใช่ใช่ดิวตัวเนี้ยคุ้มแน่นอน แต่ว่ายอดขายนะพุ่งกระฉูดชัวร์ สวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีครับแต้มพอดีพี่มีสินค้า SME อะครับน่าสนใจเข้ามาตัวหนึ่งจะรบกวนแต้มช่วยดีลให้หน่อยอะครับรายละเอียดเนี่ยพี่ส่งให้ทางอีเมลแล้วนะครับ
ได้เลยค่ะพี่นัทเดี๋ยวแตมจัดการให้นะคะ สบายมากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
พี่นัทมีงานให้ตาลช่วยอีกแล้วใช่ไหม
ใช่มีสินค้าตัวใหม่อยากให้ช่วยทำ Marketing Plan ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะ
ได้เลยส่งรายละเอียดมาเลย เดี๋ยวตาลจัดคอนเทนต์ให้ปังๆเลย
ขอบคุณครับเดี๋ยวส่งให้ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบสินค้าตัวนี้ของเรามากนะคะ ถ้าได้ CP ALL เข้ามาช่วยนะคะ ที่นี่ดีจังเลยนะคะ ให้โอกาสคนรุ่นใหม่เสนอไอเดีย ปินว่าสินค้านี้ต้องขายดีแน่ๆเลยค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับครับผมครับ สินค้าตัวใหม่ของเราเป็นไงบ้างครับน้องแตม
สินค้าตัวใหม่ของเราอะค่ะถูกกระจายจากคลังสินค้าไปที่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วค่ะพี่โอ๊ต
เยี่ยมมากเลยนะครับขอขอบคุณทุกคนมากนะครับครับผม
ที่นี่สอนให้ผมรู้ว่าการทำงานของเราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคนมากมายทั้งลูกค้าและทีมงานความสำเร็จเล็กๆยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราเสมอเพราะเราได้ส่งมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกคน จึงทำให้ผมได้รู้จักกับคำว่าความสุขและความภูมิใจอย่างแท้จริง